ค่ะวันนี้เราก็ <laughs> มา ที่วัดสร้อยทองมาต่อเรือนะคะเราจะไปเดินสำเพ็งกัน เดี๋ยววันนี้ จะไปซื้อต้มหูราคาเท่าไหร่นะ100มั้งเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ อันนี้อยู่ท่าเรือวัดสร้อยทองนะคะ
ท่าเรือแหลมฉบังบอกเขาไม่ดี
นี่ มาให้อาหารนกอีเนี่ยเป็นนกยูงสวยๆ
สวยมักนกตลกมักได้นี้หรอก
เออสวยมักนกตลกมักได้แล้วจะเดินมาทำไมให้นกกัดเนี่ยเดี๋ยวค่อยเรือมา
ช่างทิพย์เนาะ
อุ๊ยสะพานยวบ สวัสดีค่ะวันนี้มานั่งกิน KFC ที่ดีโอสยามนะคะเรามาดูคนสวยกันนะคะ ป๊าดปลาลำปลาเหลือ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
แสนฝางค่ะ
สัตสีพัสสานะคะชื่อจริง
ไม่ยอม
ชื่อสัตสีพัสสาส่วนนี้ชื่อพิเชษนะคะ ไม่เปลี่ยนค่ะสวย เอาลงสิอ่ะ ชื่อน้องนาน
เมล
น้องเมลพูดผิดนะมันอีนาเลยอุ้ยดูคลิป ไม่แคร์ค่ะดูก็ดู อันนี้น้องตั้ม
คนที่คุณไม่ดูก็รู้ว่าใคร
ถามว่ากินอะไรจมูกโด่งก็กินไก่ KFC นะคะ
กินไก่และนมใหญ่นะคะ
กินหนังไก่ไปเลยเราจะไปกลัวอ้วนทำไม
ใช่
พออ้วนปุ๊บก็ดูดไขมัน โจมาละอุ๊ย ถ่ายไม่ได้
เพราะพันเติง ลองอ่ะ
มากินข้าวยำไก่แซ่บที่นี่นะคะ
ตังไม่พอโคตรลอง
ไม่ทราบว่ารีบหรือเปล่า ไก่ไม่หั่นนะจ๊ะ
ไหน
สาขาดีโอสยาม ดูดิมันไม่หั่นให้อ่ะ งงอ่ะ